บรรยากาศบนภูพานน้อยนะครับ หนองบัวลำพู อยู่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ที่นี่จะเป็น แหล่ง ชม ชม ดาวบนดินของจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ช่วงนี้เขามีงานประจำปี เดี๋ยวเราเดินไปที่สะพานครับ ไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองหนองบัวลำพูครับผม บรรยากาศดีมากสวยมากครับ
เออเห็นไหมเห็นเงาไหม ไม่มีโลกไม่มีโลกแห่งจินตนาการ นั่งกินอยู่นี่แหละรอน มันก็มา
เห็นไฟทั่วเมืองหนองบัวลำพูนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ กลางคืนของเมืองหนองบัวลำพู ตอนนี้เราอยู่บน สันภูพานน้อยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว บรรยากาศกำลังดีครับ
ภูพานน้อย มีเรื่องเที่ยวหลายที่เลย
มีโอกาสก็แวะมานะครับ ช่วงนี้